ดู ดูเขาปรุงนะคะ กินมะนาว สุดยอด ไหนเอามือดูหน่อย นี่นะคะ ทุกคน เขาจะกินกันแบบนี้ อันนี้กินเปลือกด้วยใช่ไหม กินหมดเลยเหรอ เฮ้ย กินยังไงเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวเรามาดูเขากินเนาะว่ากินยังไง เอา กินดูสิ อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ดูโทมาสวัสดีค่ะ เรามาพบกับช่อง AkhaApyuEp Channel นะคะ วันนี้เราจะไปเก็บกาแฟนะคะ กาแฟปีนี้หมดแล้วนะคะ เราจะไปรูดหมดเลยนะคะ ทั้งแดงทั้งเขียวทั้งเหลือง สีดำก็ก็ตามนะคะ เราจะไปเก็บมาหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าเขาเก็บกันยังไง กาแฟออกดอกหรือยังนะคะ เพราะว่าเก๋ก็ไม่ได้ไปมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะถนนที่เราจะไปนะคะ
นี่นะคะ
เราก็จะเจอกันบ่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรูดกาแฟสีแดงสีดำสีเขียวสีเหลืองหมดเลยนะคะ เก๋ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายรูปนะคะ ช่วงนี้ เมื่อวานฝนตกนะคะ ถนนก็จะแฉะหน่อยนะคะ บรรยากาศนี่คือดีนะคะ เรามาถึงสวนแล้วเนาะเดี๋ยวเดินลงไปก็ถึงละ ดอกไม้ป่านะคะ นี่กินได้ อุ้ยมดเยอะมากเลย สมัยเด็กๆชอบกินเนาะ ถ้าใคร เหมือนเก๋อะ ถ้าใครเคยผ่านช่วงเวลานั้นจะรู้นะคะว่า กินได้นะคะ ทำไมมีมดเยอะ เพราะว่าอันนี้มันหวานนะคะ ข้างในมันจะหวานนะคะ เราจะกินที่อยู่ข้างในนะคะ สมัยเด็กนี่ชอบกินชอบกินนะคะ เนี่ย ของหวาน นะคะ มันจะเป็นดอกสีม่วงๆนะคะ สมัยเด็กนี่ชอบเข้าป่าเนาะ เข้าป่าหาของกิน เข้าป่าก็มีของกินเยอะนะคะ มันจะมีน้ำผึ้งอยู่ที่นี่นะคะ เนี่ยหวานๆนะ เหมือนน้ำหวานๆอืม สมุนไพรด้วยนะคะอ๋อเมื่อกี้เรากินดอกอันนี้ไปแล้วนะคะ เราเจอสมุนไพรอีกนะคะ นี่เป็นสมุนไพรชั้นดีของอาคานะคะ เวลาเราโดนมีดบาดหรือว่า โดนอะไรก็ตามอ่ะเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดบาดมือนะคะ เราก็จะเอาเนี่ยมาเคี้ยวๆนะคะ เราก็จะมาทาแบบนี้นะคะ เราทาไว้เรามันก็จะช่วยห้ามเลือดนะคะ เรามันจะช่วยห้ามเลือดไม่ให้ไหลนะคะ อันนี้ใช้ได้ผลจริงๆนะคะ เพราะว่ากีก็เคยทำนะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ เวลาที่เรามาสวนอย่างเงี้ย เรามาตัดฟืนอย่างนี้นะคะ เราโดนมีดบาดมืออย่างเงี้ย เราก็ใช้ใบนี้นะคะ มาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เราก็มาทาไว้นะคะ มันก็จะหยุดจริงๆนะคะ มันก็จะห้ามเลือดจริงๆนะคะ อันนี้รับรองได้ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ ค่ะ วันนี้เก๋มาสวนนะคะ วันนี้เก๋เจอหลายอย่างเลยนะคะ นี่เป็นของป่าอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอามากินได้นะคะ เปรี้ยวมาก อันนี้ต้องปอกแบบนี้นะคะ ไปแอปใส่ปลาหรือว่าเอาไปใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผัดกูดนะคะ เอาไปแอปกินกับชะอมนะคะ นี่ตามอันนี้ใส่ก็อร่อยนะคะ เปรี้ยว สมัยก่อนไม่ค่อยมีผลไม้เนาะ ผลไม้ก็แพงแพงนะช่วงนั้นนะเมื่อก่อนนะคะ สมัยเก๋ยังเด็กๆอยู่นะคะ ตอนนั้นน่ะ ไม่ค่อยมีอะไรกินเนาะ เราก็เข้าป่า เราก็เก็บของป่ากินกันแบบนี้นะคะ พวกเนี้ยคือของชั้นดีนะคะ อร่อยด้วย สมัยนั้นนะ แต่สมัยนี้นี่จะไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ เอาไปเอาไปทำกับข้าวได้นะคะ นี่นะคะ ดอกกาแฟนะคะ กาแฟขึ้นหมดแล้วนะคะ ดอกกาแฟขึ้นหมดแล้ว หอมมากเลยอ่ะ อืม กลิ่นคล้ายๆเหมือนดอกมะลิด้วยเนาะ เข้ามานี่คือได้กลิ่น อันนี้เลยอ่ะ ดอกกาแฟเลยนะคะ ลมเย็นๆ อ่า ส่วนอันนี้เป็นลูกเดยนะคะ ลูกเดย เรียกลูกเดยใช่ไหม เอาไปทำกระเป๋าทำเสื้อได้นะคะนี่ ส่วนใหญ่คนนะคะเขาจะเอาไปทำกระเป๋าทำเสื้อนะคะ แม่มาปลูกไว้นะคะนี่ เก๋ชอบนะคะ ชอบเวลาทำเสื้อทำกระเป๋านะคะอร่อยไหมพี่
เอาเลย
กินมะนาวนะคะ มะนาว มะนาว เฮ้ย <laughs> อาพัชจะทำยังไง
โอ้โห ทำละ
ดู
ฮะ
ดูเขาปรุงนะคะ กินมะนาว
ไป
สุดยอด ไหนเอามือดูหน่อย นี่นะคะทุกคน เขาจะกินกันแบบนี้อันนี้กินเปลือกด้วยใช่ไหมกินหมดเลยเหรอ เฮ้ยกินยังไงเนี่ยดูสิ เดี๋ยวเรามาดูเขากินเนาะว่ากินยังไงเอา กินดูสิ อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ตากล้องของเรานะคะ อืมเห็นแล้วเปรี้ยวอ้าว นี่ดูดูหน่อย น้ำลายนะคะน้ำลายไหลแล้ว อืม แป๊บนึง ดูที่กัดหน่อย ที่เธอกัดเมื่อกี้ ให้ดูชัดๆนะ อืมเห็นแล้วเปรี้ยวนะคะ วันนี้เราจะรูดหมดแล้วนะคะเราจะเอาทั้งสีแดงสีเขียวนะคะสีดำนะคะ เก็บหมดเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะคัดอีกทีนึงแล้วก็เอาไปสีนะคะ เพราะว่า หมดฤดูแล้วเนาะ ถึงเราจะเอาไว้นานมันก็จะแบบว่าดำแล้วเวลาฝนตกมันก็จะร่วงนะคะ เราก็เลยต้องรีบเก็บ กาแฟจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีสีเขียวสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปคัดสีเขียวออกนะเนี่ย เราคัดสีเขียวออกแล้วมันก็จะเป็นกาแฟดำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเนาะ โอเค
กาแฟก็ไม่มีนะคะกาแฟก็จะหมดแล้วไม่มีนะคะกาแฟก็เก็บสีเขียวสีแดงหมดแล้วไม่มี ดูสิกาแฟก็ไม่มีดูสิ ดูนะคะกาแฟไม่มีหมดแล้ว หนึ่งวันหนึ่งกระสอบก็ยังไม่ได้ค่ะ
นี่นะคะ กาแฟจะหมดแล้วนะคะ อันนี้รอบสุดท้ายนะคะรอบสุดท้ายของปีนะ อืม รูดให้หมดนะคะ สีแดงสีเขียวสีดำเราก็เอาหมดเลยนะคะรอบนี้
เป็นถูกผม เป็นถูกผม
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ปีนี้หมดแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะคะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ปีนี้ รอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายของปีนะคะ ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ ก็ประมาณเดือนสิบ สิบเอ็ดนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดไปทำกินนะคะ นี่อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย เอาหุ้มเชียวเหรอ เอาหุ้มเชียวแน่ก็เหนือเจ๊ขวา พีนาปะเลยขวา เห็ดหูหนูนะ ใช่ไหม ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ดูที่สวยมากนะคะ อันนี้อร่อยนะคะ เอาไป ตำใส่หอมชูอร่อยมาก นี่กาแฟที่เราเก็บมานะคะ นี่ นี่นะคะ แดงเขียวนะคะ โอ้ นี่เขียวเยอะมากเลย นี่ ได้มากี่กระสอบกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ นี่นะคะ เราจะลาไปพร้อมกับ บรรยากาศค่ำคืนนี้นะคะ นี่ดึกมากเลยนะคะ วันนี้กลับดึกนะคะ ค่ะ เราก็จะ ลาไปกับ ค่ำคืนที่มืดมิดนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่อง AkhaApyuEp Channel ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ